ครับ กระทิงปล่อยนะปล่อยนะอ้าวหัวต่อหัวต่อเขานะต่อหัวต่อเขาครับ หัวต่อหัวต่อเขานะ แต่ว่าหลังๆนี่มีไปยอดนะครับกระทิงนะ แต่ว่าไปสะดุดหรือว่าเจอกับ สินสอดนะครับ ไปสะดุดที่ว่านัดที่ว่าเจอกับสินสอดนะโอ้โดนมัดถึงเนื้อถึงตัวครับคัดใจนะพอไปได้นะครับ ไอ้ดำดินไปโอ้ยโอ้ยสมาชิก งัดเลยนะแข็งแรงนะแข็งแรงนะ แข็งแรงนะตัวดำนะ อัดปิวนะครับอัดปิวได้นะ ราคาดันรองนะราคาดันรองนะ แดงกดไปไอ้ดำนี่มา มีไปยอดนะมีไปยอดนะ ตัวดำมีไปยอดนะสมาชิกนะ เข้ามาขอคนละไล่คนละแชร์ครับขอคนละไล่คนละแชร์นะ ขอคนละไล่คนละแชร์ครับไอ้แดงไอ้ดำนี่ไป แดงจี้ไว้แดงจี้ไว้ โอ้มันหน้าลำนักๆนะครับกระทิงนี่ โอ้ยุดโลกนะโอ้ยุดโลกนะมือแดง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 โอ้ใหญ่ ตัวเติบนะตัวเติบ เอ้ยดำนี่ไป แดงจีนะแดงจีนะแดงจีนะ แดงตั้งเข่าดีนะตัวแดงตั้งเข่าดีนะมาไข่นุ้ยนะ โอ้นี่มันมาเย็นๆครับ สมาชิกเออ
อ๋อกับกับไม่ผมผมรับ
เย็นนะกระทิงมาวันนี้เย็นๆนะครับเย็นๆนะเรื่อยๆนะครับ ถ้าเทียบกับนัดก่อนๆหน้านั้นนะครับแบบโอ้โหบ้าพลังนะครับ มีลมกิ้งกันนะครับ แดงจี้ไปแดงจี้ไป ไอ้ดำยกดำรอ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 อย่างนะอย่างนะไอ้แดงกอด้วยแดงจุกแดงรถแดงคมไปแดงคมไปแดงคมไป เอานะเครื่องติดนะครับสู้นะวันนี้มาสู้นะครับวันนี้มาสู้นะ อย่าหัวเรือเรือนะครับหัวเรือเรือนี่ไข่แววไข่ตากแดดได้นะสมาชิกนะ ราคาดันรองขึ้นมานะราคาดันรองขึ้นมานะ เอ้ย ราคาดันรองขึ้นมานะ เลี้ยวๆกันทันๆกันนะครับเลี้ยวๆทันๆกันนะ
เป็นนะเป็นมวยนะแดงเป็นมวยนะครับข่มไว้เอาน้ำหนักโถมเข้าไป
แดงจีไปแดงโค้งไป
แดงข่มไป
สองหมื่นสองพันคนสวัสดีครับผม คนดูเยอะนะวันนี้นะคนดูเยอะนะครับ เรามาเจอแอดมินทางภาคเหนือบ้างนะครับแอดมินทางภาคเหนือบ้างนะ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะครับ สองหมื่นสองพันคนสวัสดีครับขอปิดขอปิด เม่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันมี พวกที่ว่ามาใส่ตัวเลขนะครับผมบอกแล้วบอกฟังนะครับเลยปิดไปก่อนนะขอประทานอภัยด้วยนะครับ ไอ้แดงเข้ามา เฮ้ยแดงนี่ จี้ไปยอดดีนะครับไอ้แดงนี่ไปแดงจี้ไปจี้ไปหลังโดนเฮ้ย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 ไอ้ดำนี่มาโกดแล้วโกดแล้วโกดแล้ว ราคาไหลไปแดงนะครับราคาไหลไปแดงนะแดงชายดีนะครับ ไอ้ดำพิษไปดำพิษไป ไอ้แดงอัดมาไอ้เราเอ้ยดำรอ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  แดงฟังหัวพระตัวดีนะครับฟังหัวพระตัวดีนะดำจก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 ดำช้อนเข้าไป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 ดำเข้าไปเอาแล้วเครื่องติดแล้วสมาชิกเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว เป็นตัวลงทุนลงแรงนะครับ ถือหัวเขาอยู่ครับถือหัวเขากันอยู่นะ ราคาอยู่แดงหน้าแดงต่อหน้าแดงต่อหน้าแดงต่อหน้า แดงต่อหน้าแดงต่อหน้า ดำไอ้แดงจิ้มไปแดงอัดปะไอ้ดำจุกดำจุกดำไม่ท่อดำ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 ท่อรั่วนะรั่วนะรั่วใกล้ๆนะรั่วใกล้ๆนะรั่วนะรั่วนะรั่วนะ แดงเวียงเข้ามาแดงเวียงเข้ามาแดงเวียงมาดำจุกไปดำจุกไปดำจอนไปดำจอนไปดำจอนไปอัดดำตอนไปดำตอนไป กลับมาหัวตรงนะครับกลับมาหัวตรงนะ เอาแล้วเอาแล้ว แดงคมมา ดำเร็วมา แดงคมไว้แดงคมนะ ขึ้นห้อยไปนะต่อจังหวะนี้แดงขึ้นห้อยดีนะครับดำบักมา แดงเข่ายาวนะครับตัวแดงเข่ายาวได้เข่านะ แต่ยังผมมีบาดแผลนะครับยังผมมีบาดแผลนะ ยังบ่มีแผลคิดแผลควรนะครับกระทิงนี่เวียนเวียน หาจังหวะคอข้างนะครับ
ปากกาอยู่เลยแล้วกู ไม่ไม่ต่อได้
ถือหัวตะเขาอยู่นะครับงอถือหัวตะเขาอยู่นะ เข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับขอคนละไลค์คนละแชร์นะ แชร์ให้รู้จักครับแชร์ให้รู้จัก สองหมื่นสามพันคนครับ งอถือหัวตะเขาอยู่นะถือหัวตะเขาอยู่นะครับ ชิงเดิมพันสิบแปดล้านนะครับ ระหว่างกระทิงเชียงรายกับไข่นุ้ยนะ โนดหลังเขาเจ้ายุทธจักรนะครับหรือว่ากระทิงเชียงราย พบกับแดงงามสองจังหวัดนะครับไข่นุ้ยนะ จากไข่โคทุ่งแสงเดือนนครศรีธรรมราชครับ ส่วนตัวดำในไข่โคส่วนปาล์มนะครับสุโขทัยนะ เฮ้ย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 กระทิงวิ่งโอ้ไปแล้วสมาชิกไปแล้วไปแล้ว แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว ไม่เหมือนเดิมแล้วครับสมาชิกไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
มาตัด เครื่องเลยอ่ะ
ยัดเลย โอ้สมาชิก แปดนาทีนะครับแปดนาทีนะ เลิกนะเลิกนะเลิกนะ มันมีแผลเป็นในใจนะครับมีแผลเป็นในใจนะ พอมาได้กะ คัดใจเองนะครับคัดใจเองนะ บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย แดงรอชูนะแดงรอชูนะ
เขาไม่ไป
คัดใจนะคัดใจนะครับ
จังหวะผลักครับพลิกหัวลงได้เรียบร้อย
คัดใจนะคัดใจนะ แดงรอชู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  อ่าแดงชนะนะครับแดงชนะเลยนะแดงชนะเลย เก้านาทีครับเก้านาที ฝ่ายแดงครับแดงงามสองจังหวัดดูว่าไข่นุ้ยนะครับจากไข่โค ทุ่งแสงเดือนนะครับน้องเพลงน้องพลอยนครศรีธรรมราชเป็นฝ่ายชนะนะครับ